วิธีการสมัครสมาชิก หนึ่ง ใส่เบอร์โทรศัพท์ สอง ตั้งชื่อผู้ใช้งาน สาม ตั้งรหัสผ่าน สี่ ยืนยันรหัสผ่าน ห้า เลือกธนาคาร หก ใส่ชื่อบัญชี ชื่อต้องตรงกับธนาคาร เจ็ด ใส่หมายเลขบัญชี แปด ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง วิธีการเข้าเล่น หนึ่ง ใส่ชื่อผู้ใช้งาน สอง ใส่รหัสผ่าน วิธีการฝากเงิน หนึ่ง ใส่จำนวนเงินที่จะฝาก สอง เช็คยอดเงิน สาม เช็คเลขบัญชีปลายทาง สี่ ใส่เวลาที่โอน ห้า ใส่สลิปหลักฐานการโอน วิธีการแทง หนึ่ง เลือกหวยที่ต้องการจะแทง เช่นหวยรัฐบาลไทย สอง เลือกรูปแบบที่จะแทง สาม ใส่เลขที่ต้องการแทง สี่ ใส่ราคาเลข ห้า ตรวจสอบรายการและกดยืนยันการทำรายการ วิธีถอนเงิน หนึ่ง ใส่ยอดที่ต้องการจะถอน สอง เช็คยอดถอน สาม เช็คเลขบัญชีที่ผูกไว้